สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวศิรินยาแพงวิเศษในข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟังท่านผู้ชมคะสาวๆหลายคนปฏิเสธไม่ได้ว่าอยากจะมีรูปร่างผอมเพรียวหุ่นดีกันใช่ไหมคะแต่ถ้าหากมีวิธีช่วยลดความหิวลงได้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมคะวันนี้เราเลยรวบรวมเจ็ดวิธีลดความหิวมาฝากกันค่ะวิธีที่หนึ่งดื่มนมจืดในนมจืดมีเคซีนและโปรตีนเวย์ช่วยให้ลดความอยากอาหารแต่ถ้าเป็นไขมันต่ำก็ยิ่งดีเลยเพราะแคลอรี่จะน้อยกว่าปกติลงมาอีกค่ะ สอง ดื่มนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองนำมาเป็นอาหารว่างถือว่าไม่เลวเลยนะคะเพราะนมถั่วเหลืองให้ทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนโปรตีนและไขมันดีช่วยให้อยู่ท้องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สาม กินผลไม้แต่ควรเลือกกินผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงและแคลอรี่ต่ำกินแบบเป็นลูกได้ยิ่งดีเช่นส้มอะโวคาโดมะขามฝรั่งเสาวรสแต่ถ้าเป็นน้ำผลไม้ไฟเบอร์จะน้อยมากสามารถกินพร้อมกับอาหารมื้อหลักหรือยามว่างก็ได้จะทำให้อิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ทานอาหารไฟเบอร์สูงอาหารที่มีไฟเบอร์หรือใยอาหารสูงเช่นพวกผักข้าวซ้อมมือข้าวโอ๊ตข้าวกล้องบรอกโคลีถั่วเหลืองถั่วเขียวอาหารเหล่านี้จะให้พลังงานที่ต่ำแต่ทำให้อิ่มซึ่งเป็นสิ่งที่คนลดน้ำหนักต้องการดังนั้นอย่าลืมกินกันนะคะ ห้า กินถั่วนั่นเองค่ะถ้าถั่วเป็นอาหารโปรดของใครขอบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงหรือจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ค่ะเพราะมีโปรตีนและไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มง่ายแต่ในถั่วก็มีไขมันสูงเช่นกันค่ะดังนั้นควรกินในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ หก กินสลัดผักหากนำมากินก่อนมื้ออาหารหลักจะช่วยให้เรากินอาหารหลักได้น้อยลงไม่ว่าจะเป็นสลัดชามใหญ่หรือชามเล็กควรกินผักให้เยอะและควรใช้น้ำสลัดไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันได้ยิ่งดีค่ะและข้อสุดท้ายคือการเคี้ยวอาหารช้าๆอย่างละเอียดบางคนชอบรีบกินอาหารเคี้ยวแป๊บเดียวก็กลืนหารู้ไหมว่าคนเราต้องใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ นาทีที่ฮอร์โมนจะส่งไปถึงสมองทำให้รู้สึกอิ่มดังนั้นใครที่ชอบรีบกินแล้วก็กว่าจะรู้สึกอิ่มก็กินไปเยอะแล้วต้องรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินโดยเร่งด่วนเลยนะคะลองเคี้ยวให้ได้สัก ยี่สิบ ครั้งก่อนกลืนดูสิรับรองว่าจะอิ่มเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟังที่นำมาฝากในวันนี้ใครอยู่ในช่วงลดน้ำหนักแล้วไม่อยากหยุดโปรแกรมของตัวเองแล้วก็ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องทนหิวในระหว่างวัน และก็จะได้ลดน้ำหนักกันอย่างมีความสุขด้วยค่ะ ก่อนจะลาจากกันไป เรามีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถาม เพื่อลุ้นรับของรางวัลด้วยค่ะ และคำถามมีอยู่ว่าอาหารที่มีไฟเบอร์สูงมีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างมา สาม ชนิดค่ะ กติการ่วมสนุกเพียงกดไลค์ กดแชร์ เป็นสาธารณะ และตอบคำถามถูกคนแรกใต้คลิปวิดีโอ รับรางวัลสุดพิเศษทาง SSK Park ไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ